เจาะลึกรายละเอียดตัวชี้วัดเกณฑ์การย้ายข้อที่ 1 ที่ตั้งของสถานศึกษาที่ต้องการย้ายไปดำรงตำแหน่ง คะแนนเต็ม 20 คะแนนด้วยกัน สถานศึกษาที่ขอย้ายไปดำรงตำแหน่งตั้งอยู่ในภูมิลำเนาตำบลเดียวกันกับเน้นคำว่าตำบลเดียวกันกับภูมิลำเนาของผู้ขอย้าย เกณฑ์ข้อนี้เต็ม 20 คะแนน ไล่คะแนนจากมากไปหาน้อย ตำบล 20 อำเภอ 15 จังหวัด 10 คะแนน ไม่ตั้งอยู่ในภูมิลำเนา 5 คะแนน ทีนี้สิ่งที่เราต้องไปดูคือ นิยามคำว่าภูมิลำเนาของผู้ขอย้ายไปดูกันเลย ภูมิลำเนาของผู้ขอย้าย หมายความว่าถิ่นอันเป็นสถานที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของผู้ขอย้าย หรือบิดาและหรือมารดาของผู้ขอย้าย แสดงว่าเป็นที่อยู่พ่อหรือแม่ก็ได้ในเคสที่ว่าแยกกันอยู่ หรือบิดามารดาผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิต ตรงนี้แปลให้นะ หรือคู่สมรสของผู้ขอย้าย หรือผู้มีอุปการะคุณของผู้ขอย้าย อันนี้คือนิยามคำว่าภูมิลำเนาของผู้ขอย้ายจำดีๆนะครับ แล้วแสดงว่ายังไง ถ้าทะเบียนบ้านที่เราย้ายไป ไม่ว่าจะเป็นบ้านของเราเอง บ้านของพ่อแม่ บ้านของคู่สมรส หรือบ้านของผู้มีอุปการะคุณ อยู่ในตำบลเดียวกันกับสถานศึกษา เราจะได้คะแนนข้อนี้เต็ม 20 คะแนนเลยนะจ๊ะ อันนี้พูดถึงที่ตั้งของสถานศึกษา ส่วนเหตุผลในการย้ายจะเป็นอีกข้อหนึ่ง แยกกันให้ออกนะจ๊ะ อันนี้เจาะเฉพาะข้อหนึ่งคือที่ตั้งของสถานศึกษาจ้าขอให้โชคดีในการย้ายนะจ๊ะ มาเจาะไปทีละข้อทีละข้อด้วยกัน ถ้าใครฟังครบทุกข้อ รับรองคุณออกแบบคะแนนได้แน่ๆ ขอให้โชคดี สวัสดีครับ